มาแล้วเดินเดินเดินอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
มาแล้วมาแล้ว
แล้วแล้วโอ้โห มีสั่งประธานด้วยนะ คนหรูคนหรู โอ้ อ้าวทั้งหมดแถวตรง วัทยาฮัด ฮัดดิ คนละท่าเลย เอามามาเรามาแนะนำตัวกันดีกว่าว่าใครชื่ออะไรเป็นยังไงอายุเท่าไหร่บ้าง เอางี้เอางี้เปิดเปิดโหวตกันเนี่ยทั้งห้องเนี่ยใครโหวตฝั่งไหนก่อนฝั่งนั้นได้ คะแนนเป็นเอกฉันท์ละพวกเราพวกเราทีหลังอ่ะใครเขาแนะนำตัวก่อนนะ
ไอเกนเปิดก่อนเนี่ย
แต่ก่อนเลยหัวแค้นอ่ะหัวแค้นอ่ะ
โอเคสวัสดี
What the fuck
ทหารทุกท่าน กระผมชื่อว่า Feeling Rock หรือเรียกง่ายๆว่า Feeling Rock
อะไร
กูต้องแนะนำตัวอะไรต่ออีกวะเนี่ย
อะไร
อยู่แคนคิงจวยนะครับ ก็วันนี้เราได้มาจอยกันสักวันหนึ่งของเกม จี ที เอ V หลังจากที่ ไม่ไม่เคยไม่ใช่หลังจากที่ต้องบอกกูไม่เคยพบกันเลย นะครับโอเคหมดแค่นี้แหละไปเอาเอา
โอ้โห จบสวยมากอะ
หายไปเลย
เอ้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
คนต่อไป
สกาเลตดิสกาเลตสกาเลตมา
เออสกาเลตสกาเลตสกาเลตโหวตโหวตโหวตสกาเลตเร็ว
ดูดินมบน
สาวดุนเนี่ยสาวดุน
เอาชิบหายแล้ว
ผมมีแต่หัว
เดี๋ยวจะเดินวนทำไม
จะเดินแบบ
ครับชื่ออ่านครับอายุสิบสี่ปีครับ
แนะนำตัวเหมือนไม่เคยแนะนำตัวหน้าชั้นเรียนอ่ะ
ต่อไป
จะเดินวนทำไมเนาะ
สวัสดีครับผมไม่ได้ไม่ได้ สวัสดีครับผมผมชื่อเคนครับผมก็อายุสิบเจ็ดครับแล้วก็ผมรวยมากครับ
ฉายาครับฉายา
มันจะมีฉายาหลายแบบจะมีทั้งเพาะและก็หยาบ
เห็นหมวยหมวยอ่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์กรุงนายทวินนินแก้ว
โอ้โหหน้าชั้นเรียนจริง
อายุสิบห้าปี
มึงมึงมาสมัครงานป่ะเนี่ย
เราเราต้อง lady first เราต้องถีบผู้หญิงออกไปก่อนเว้ยทีมเราเออ
ลุกไปที่แป๊บขอลุกไปที่แป๊บ
กำลังเคี้ยวอ่ะ
ชี้หน้าแป๊บลุกออกมา ออกมา
คนชี้ออกมาก่อนเลยก็ได้
จะออกไม่ออก
เออคนชี้ไปเลยคนชี้อ่ะไปเลยคนชี้อ่ะ
กูไปนั่งดีกว่า
เดี๋ยว
อ่านั่นไปนั่นพีรพลไป
อ่ะพีรพลมาพีรพลมา
สวัสดีครับผมพีรพลลิกิตอาครับ
คือทำไมทำไมทุกคนที่เดินออกไปต้องเดินวนกันทุกคนเนี่ย
เออนั่นสิ
ผมกูเดินแก้เขินไอ้สัส
เอาละเอาละอาซาโนนิวซาโนนิว
สวัสดีครับผมชื่อนิววรพลเดชคุณครับชื่อเล่นชื่อนิวครับมาจากจังหวัดชลบุรีครับตอนนี้อายุยี่สิบปีเรียนมกรุงเทพคณะมนุษยศาสตร์การบินครับผมขอบคุณครับผมครับ
ใครใครไม่ก่อน
ที่ที่ที่ผมที่ผมได้ยินเมื่อกี้คือได้ยินแต่เสียงแตกล้วนๆเลย
ไปแล้วไป
ขอเสียงลุงขอเสียงลุงหน่อยฮะขอเสียงลุงหน่อย
คุณไม่รู้ใช่ไหมผมเป็นใครอะ
ไม่รู้ครับเพราะว่าเมื่อกี้ไมค์แตกก็ไม่รู้พูดเลย
เอาพี่นัทพี่นัท
นัทพี่นัทอายุสิบแปดครับ
ฮะเดี๋ยว
สิบแปดสิบแปดคูณไปสองครับ
สิบแปดหลายปีที่แล้ว
พี่นัทอายุสามสอง
สามสอง
แข่งกับพี่พลได้เลย
แข่งกับพี่พศ ซิริครับซิริซิริแล้วซิริ
ซีรีส์ซีรีส์เปิด
ซิริซิริซิริแล้ว
เอ้าไม่เดินให้วะ
เอาอะไรทะเลาะกับเกมอีกโอ้อ้าว
มาเรียกเรียกเสียงถึงที่เลย
ผมนี่คันหัวนะ
จะเดินวนทำไมวะบ้านเป็นนาฬิกา
ผมชื่อมิวครับยี่สิบสิบแปดเอ้ยยี่สิบสิบเก้าสิบแปดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เราเอง
อะไรของมันวะเนี่ยเอาโอมไปโอมโอมโอม
ไม่ไม่ไม่ใช่นามาไอ้เฮียนี่หน้ากากดูดหมาเหรอ แม่งดูดดูดไปเป็นตัวเลยเหลือแต่หัว
โอ้นี่นะ
ผมอมม้าอายุสิบเจ็ด
โอมมา โอมมา เอาเบลบูบี้เร็วเบลบูบี้เบลบูบี้
เอา
ติดบั๊กอยู่นี่เองถึงว่าทำไมเงียบ
โอ้สุดยอดครับผมมือเลย
เดี๋ยวยังยัง
สวัสดีค่ะเบลบูบี้นะคะหรือว่าเรียกสั้นๆว่าเบลก็สวัสดีทุกคนนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกใน สิบเอ็ด เอ็ม เอ็ม ก็สวัสดีทีม Feeling Rock ด้วยค่ะขอฝากนิดนึงมีช่อง
พี่เบลภาคเอ้ยพี่เซนพี่เซนภาคพี่เซน
ฝากนิดนึงนะ
เย้
เฮ้ย
นี่เป็นคนที่ทำงานที่สุดเลยโอ้ยสั่นคนอื่นไม่ปรบมืออย่างนี้บ้าง
ลืมบอกอายุอ่ะ
ชื่ออะไรนะชื่อ
พี่ลืมบอกอายุอ่ะ
โอ้ยอายุไม่ต้องรู้หรอก
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เลย
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
สิบหก
ชื่อเบลค่ะถ้าถามอายุก็ไม่น้อยแล้วยี่สิบเก้าแล้ว ขอบคุณค่ะทุกคน
มีแฟนยังครับมีแฟนยัง
ไอชี้ไหม
อ่าสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะผม Zenzozay นะฮะจากช่องเซนโซเซนะฮะก็ติดตามกันได้นะครับผมเป็นหัวแก๊ง สิบเอ็ด เอ็ม เอ็ม นะฮะโอเคครับไปแล้วแล้วเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ
เออชิบหาย
เราจะทำตามสัญญา ไม่ได้เหรอเอาไปก็ไป
เดี๋ยวไปกด sub ไว้สองทีเลย
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาจอยกับช่องของ Zenzozay นะฮะในการเล่นภารกิจด่าน map ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแข่งรถหรือแข่งพวกออกแนว funny โม map นะครับวันนี้เรามาจอยกัน
โมเมนต์โมเมนต์
โมแมป
โมแมป
ผมเลยเปลี่ยนเป็นโม map โมเมนต์มันเป็นฉากไงอันนี้ผมเป็นด่านเลยเป็น map เลย
โอเคโมแมปโมแมป
ไปไปจอยดูกัน
อ้าวพี่เคน
เอาอยู่ด้วยกัน
เอาละ
มีลุง
อ้าวทีมเรา
นี่นี่ทีมทีมนี่ดูดู ทีมเขานี่เป็นทีมทหารทีมเราแม่งเลอะเทอะอะไรกันก็ไม่รู้
ทำไมทำไมมันมีตัวอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย และคงและคูณม้าแมว
และคงคืออะไร
มายังไง ภารกิจทำอะไรเนี่ย
ความยาวของเขา
แค่นี้ด่านนี้ไม่ชื่อว่า Car Runner ฮะเราต้องเล่นขับรถไปเหยียบคนที่กำลังวิ่งอยู่ตรงกลาง
เราไม่ใช่คนที่เขากล่าวถึงใช่ไหม
เก่งว่าจะใช่อะดิ
เฮ้ยเขากำลังวิ่งกันอยู่
โอ้ โอ้ใช่ด้วยโอ้ยรถมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจหายอุ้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 ยตายแล้ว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 เฮ้ยอย่ามามองหน้ากันอย่ามาจ้องหน้ากันนะเฮ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยรถคว่ำโอ้ยโอ้ยหลบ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  หลบหลบหลบ
เอ้ยพูดไป
เฮ้ย โอ้ยตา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 ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนซ้ำโดนซ้ำอ้ายเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห
ตายแล้วคนรอ
จบเลย
คน
หมดกัน
สุดท้าย
เอ้า
ไวมาก
เฮ้ยซีรีเป็นความหวังของ สิบเอ็ด เอ็ม เอ็ม เว้ย โอ้ย ระวังระวัง ซีรีรถเหลือง โอ้ยโดนล้อตบหน้าล่วง
เนี่ยก็ไปอยู่เรือนจำเดียวกันทั้งหมด
อ่าตอนนี้ฝั่งผมวิ่งนะฮะ
ผมไม่เกี่ยวนะ
เอาว่ะ เอาว่ะ เนี่ยแหละแมตช์แห่งการล้างแค้น
ไปฮะ
ไอ้ทุกคนในทีมดูชุดผมชุดผมเนี่ยคือนินจานารูโตะผมจะวิ่งเร็วกว่าคนอื่นเขา
เล็งเลนแป๊บหนึ่งปล่อยให้เขาโม้ไปพวกเราเดี๋ยวเราค่อยไปชนเขาเงียบๆ
ใจเย็นใจเย็น
จริงปะ
ใจเย็นใจเย็น
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เฮ้ยตกแล้ว
ไปก่อนเลย
โอ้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 เล็งไม่ดีโอ้โหพลาดเลย เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยเป็นไงย่อหลบสายย่อ
You don't know the way
ต้องแก้แค้นต้องแก้แค้น feeling rock เหรอ โอ้ยหมดแล้วเหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึงเฮ้ยพี่นัทพี่นัทโอ้โหพี่นัทก็บด พี่นัทก็บดเร็วไปลุยพี่นัทเร็ว โอ้โหแต่ละคัน ไปไป
พี่อย่างหนึ่งพี่อยู่ใน สิบเอ็ด เอ็ม มากี่เดือนแล้วพี่ ผมไม่ได้กดดันผมไม่ได้กดดัน
ไม่ได้กดดัน มาเรา
เกือบแล้ว
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหน
ตู้อยู่ในตู้
โอ้ในตู้ใช่ไหมโอ้โห
ไม่งั้น
เฮ้ยไม่ต้องรีบ ล่วงเองแล้วเหรอว้ายว้าย
คือเมื่อกี้กำลังพูดเลยว่าพี่ต้องชนะนะเพราะเมื่อกี้ผมโม้ไว้เยอะ
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ต้องนำเราต้องน
อืม
เริ่มก่อนได้เปรียบ
มาเราแสดงพลังชาว runner ก็เห็นกันบ้างดีกว่า
เราเราต้องเว้นต้องไปเว้นทุกสิบวิค่อยคนออกพี่ไม่งั้นมันจะ
ใครจะนำก่อน
ไปก่อนไปก่อนผมก่อนผมก่อนผมก่อน
ใช่เพื่อลดความเสี่ยงเราต้องไปทีละคน
กระจายความเสี่ยง
มาเป็นแผน
ผู้หญิงเสียงผู้หญิงเมื่อกี้ชื่ออะไรฮะเนี่ยเสียงน่ารักจังเลยครับ
มูบี้ค่ะ
โตนิว
ำเสียงพี่เต้ยเขาตับ
เสียงเลยน่ารักไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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 
พี่เมียพี่นอนอยู่ข้างห้อง
นั่นแหละเพื่อลดความเสี่ยงเราต้องเล่นแผนนี้อ้าวกูรู้คนแรกอีกแล้วโอ้ย
ไม่
แป๊บนึงรถติดถังกลับ
โอ้โหเฮ้ยโอมไอ้หน้าม้าเป็นความหวังเดียวของเรา
น้ำเอ้ยระวังโอมระวัง
เนี่ยแหละหน้าของผู้โชคดีเออเออเออเฮ้ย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 
มันขวางอ่ะ
ยังดียังดีโอ้ยโอ้ยจบกัน
พี่สวย
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
แต่หลักไม่มีการ
พูดยังไม่ทันคาดคำเลย
มาพวกเรา
รอบที่สี่แล้วฮะ
แผนของเราก็คือวิ่งยังไงก็ได้ให้รอดชีวิต
นี่คือแผนที่ดีที่สุดละ
ใช่แล้ว
อันนี้เพื่อนเพื่อนไม่ต้องไปคิด
โอ้โหแล้วยืนใกล้ๆกันเดินใกล้ๆกัน
ไปไม่กอง
โอ้ยเอา
คันเดียวก็ปาดกันหมดแล้วเนี่ย
งานนี้เหมาแผงแน่นอน
ไปไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนเลย
ผมเลยไม่กล้าออกแล้วครับ
อุ้ยขึ้นก่อนมาไม่ทันคนอื่น
สวัสดีรออยู่
ไปเลยดิไอ้สันยืนรอเลยเว้ยโถ่เอ้ย
อ่านไม่ได้อ่าน
เออสการไปได้แล้ว
ที่เลยฮัลโหล
ดักก่อนดักก่อน
ว่าอายุดูอีก
ฮัลโหลโอ้ยเกือบจอดได้ละ
ไปเลยไปเลยผมรอไว้อยู่รอคนนี้ไว้อยู่ไปเลย
ไม่มีรถเหรอ
เราต้องห่อไปแล้วก็ไปจอดตรงกลางใช่ไหมเราค่อยกวาดเขาเออเดี๋ยวแผนการของพวกเรา
รอไว้อยู่คนนึง
อย่าลืมสเต็ปเราสิ
อุ้ยเกือบไปแล้ว
มาดิ
เฮ้ยรอผมด้วยรอผมด้วยพี่
เฮ้ยทำไมเราโดนสอยได้อ่ะ
ดึงลงจากรถดึงลงเลยเรียบร้อย
โดนดึงจากรถอ่ะ
โอ้โหโอ้เบ้ยโคตรพลาด
อ๋อถ้างั้นผมมีวิธีแล้ว
มาแล้วอุ้ย
ใจอยู่ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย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 เขาครึ่งทางแล้วเว้ยเขาครึ่งทางแล้วรวมพลังหน่อยเร็วพวกเรา
ไม่มีใครเลยข้างหน้าไม่มีใครเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้วิธีขึ้นละวิธีขึ้นละ
ยาวๆเลยยาวๆเลย
โอ้นัตตี้เกี่ยวไปดีพี่
มันนักจุ๊กนักจุ๊กในตำนาน
เขาจะได้รถแล้ว
เออเขาเขาจะได้เครื่องบินแล้วไฮด้า
ไฮด้า
เกมจัด
ดิวหาได้
โชว์ดินารูโตะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยฝักรถนี่มา
กับโฟบ้านฮัลโหลใครไม่เดินไปต้องเดินไปแล้ว
เขาจะได้แล้ว
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอันนี้ขโมยรถมานี่หว่า เขายึดรถอ่ะ
สวยพี่สวยสวยพี่สวย
สวยพี่สวย
ไปเลยจัดการเลยโอ้โห
เอ้า
ไปกันถึงเยอะมากเลย
ไม่ทันโอ้โหระดับผมนี่มันระดับไหนแล้ว
พี่นัทเรียบร้อย โอ้สวยสวย แตกหนึ่ง โอ้ยเฮ้ยเขาขึ้นไปแล้วอ่ะเขาขึ้นไปแล้ว
สวยไม่สวย
ขึ้นไปขึ้นไปยิงขึ้นไปยิงขึ้นไปยิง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 โอ้ย โอ้โห โอ้โห
ล่วงไปก่อนแล้ว
โอ้ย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 ไฮด้ามาโอ้ยเรียบร้อยเลย
เฮ้ยเราชนะอีกแล้วอ่ะ
ไอ้ขับไฮด้า
ระ
บายเลยระบายเลยอย่างนี้
ขอ how to ฆ่าอีกิจยังไง
รอรอรอมันให้มันอยู่ข้างใต้ได้
เออเออรอให้มันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ขับเครื่องบินชนตายเอง
กด E เป็นระบบไอ้คุณดันอะแบบ
สิริพกพระทองไว้
เฮ้ยนั่นแหละซิริ
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม
ตามทันไหมตามทันไหม
ซิริลงรถไปยิงเลย นั่นแหละจอดนิ่งกันที่แล้วอุ้ย โอ้ โถ่เอ้ย
ไอคนขับที่เป็นนักบินด้วยนะ
เกือบดีแล้ว
แต่เมื่อกี้คือพี่ชนผมทำไมวะผมไม่เข้าใจเลยว่ะ
พี่จะขึ้นไปท่าข้างบนไงแล้วมึงวิ่งมาพอดี ไม่ได้ตั้งใจ
คือชัยชนะพี่มันอยู่ด้านหน้าผม
เฮ้ยก็ไม่เห็นยากเลยตาหน้าก็ชนคืนสิเออ
เออ
เออ
ผมเป็นคนผมเป็นคนให้อภัยคนเก่ง
มา
แม่งวิ่งไปแล้วไป
สีเหลืองเหมือนเดิม
ลงแบบหัวแบก
ใครมัน
รอดนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแผนเดิมแผนเดิมกระจายกำลังกระจายกำลังกระจายความเสี่ยง
เร็วเหมือนเดิม
อย่ามาวิ่งตีคู่กันสิ
เดี๋ยวอย่าไปวิ่งเล่นด้วยเอา
เดิมแล้วเดิมแล้ว
เดี๋ยวก็ตายหมู่หรอก
อุ้ย
โอ้เบรกไม่ได้
ไปเลยฮะตอนนี้
ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้อุ้ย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 ลุกไปลุกโอ้ยโอ้โหทำไมไม่ก่อไว้อีกนิดเดียวโอ้ยหลังหัก
ฮัลโหลกาย
เฮ้ยอาเซนโซเซตายแล้วเหรอ
พี่เฟลผมมาดักรอแล้วพี่
อะไร
โอ้โหไม่โดน เฉียดฉิวตะหลิวเกือบ
เรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จ
เอาแล้วนิวไปอยู่
เอาแล้วพี่ดิวเอาแล้ว โอ้เราขับรถอะไรเนี่ย
เอ้า
fucking dude
เฮ้ย ไม่ได้ละไม่ได้ละ
เฮ้ย
ไม่ได้ละ
จริงๆก็จับไปได้ดิโล
ได้ได้
เฮ้ยเขาจะรอด
เจอกันนิว
มามาดิมาเถอะมาเถอะ
เจอกันนิวเดี๋ยวเจอกันรู้เลย
โอ้โห
เดี๋ยวรู้เลยนิว
เอ้า
ตีกันเองละ โอ้โหสวยงามโอ้โห
มาดินิวออกมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนิวนิวพวกเยอะ โอ้
มาสิริ
สิริอีกแล้วเหรอ เบื่อขี้หน้าสิริอ่ะ
ต่อยกันสิริมา
แล้วพอวิ่งไปเอาปืนเลยเอาจะต่อยเขาเหรอ
สิยิงสิมาต่อยกันดิ
ไป
ต่อยดิ
โอ้โห
ตายแล้วเนี่ย
เอาเลยเอาเลยต่อยเลย
เฮ้ยไอ้สิริ
มิว
เซเลโอ้ยทำไมต่อยแค่นี้สู้เขาไม่ได้เออ
มิวมิว
เฮ้ยหลังหลังหลัง
หมด first person หมด first person หมด first person ไอ้มิวกดถ้าเป็นเคาน์เตอร์กูกด E นะเนี่ยไอ้เหี้ยสิ่งล่างเอา
เฮ้ยไปดิไปดิไปเร็วเร็วเร็วเออนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหสิริผู้กล้า อุ้ยโอ้โหโอ้โหอย่าไปชนอย่าไปชนจิตใจแน่วแน่เข้าไว้
ไอ้มิวมันขับเครื่องบินไม่
เออนั่นแหละไปเลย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 อย่าไปกลัวไปเลยไปเลยไปไปเออไป ไปอีกไปดิไปอีกนั่นไงนั่นไง ไปไปเลยไปเลยอย่าไปกลัวไปเลยไปไปเร็วอีกนิดเดียว
เนี่ยกูร่วงตรงนี้ตาย
ไป ไอ้สิริ โอ้ย
สิริทำไมไม่ค้างร่ม
คิวนั้นผมลืมไปแล้ว
เอาจบเกม
โคตรลุ้นเลย
สวย อู้นัดแรกล่วงไปแล้ว นี่ไงล่ะนี่นี่พีรพลทรยศอีกแล้วพีรพล